สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News วิโรจน์ซัดนายก ชินระบบทหาร แบ่งชั้นวรรณะในกองทัพ ไม่เข้าใจความเท่าเทียม นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สส.บัญชีรายชื่อ โฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ระบุว่าให้คนรวยขึ้นทางด่วน ส่วนคนรายได้น้อยให้ใช้ทางธรรมดา โดยนายวิโรจน์กล่าวว่า คำว่าความเท่าเทียมกัน ความหมายคือโอกาสที่ประชาชนทุกคนจะต้องสามารถเข้าถึงบริการขั้นพื้นฐาน โครงสร้างพื้นฐาน หรือบริการสาธารณะที่มีคุณภาพ เท่าเทียมและเสมอภาคกัน ความเท่าเทียมกันไม่ได้หมายความว่า ประชาชนคนยากจน ต้องยอมจำนนทนกับการรับบริการสาธารณะที่ไม่ดี ต้องยอมใช้บริการโครงสร้างพื้นฐานที่อาจจะไม่ได้มาตรฐาน หรือต้องจำใจใช้บริการขนส่งต่างๆ เท่าที่รัฐจะทำแบบตามมีตามเกิด ซึ่งแบบนี้ไม่ใช่ แต่รัฐต้องจัดให้มีคุณภาพ ที่ทำให้ทั้งคนยากจน คนรวย เด็ก ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ ได้มีโอกาสใช้อย่างเท่าเทียมกัน เป้าหมายทางด่วนไม่ใช่การแยกชนชั้นวรรณะ แต่เพื่อทำให้การกระจายการจราจรมีประสิทธิภาพมากขึ้น คนที่อยากจะประหยัดเวลาในการเดินทาง สามารถจ่ายเงินเพื่อให้ขึ้นทางด่วนได้ ฉะนั้นทางด่วนไม่ใช่ของคนรวย ซึ่งเราอ้างไม่ได้ว่าหากอยากได้ถนนที่มีคุณภาพก็เสียเงินขึ้นทางด่วน แต่หากไม่มีเงินจ่ายก็ต้องเจอกับถนนเป็นหลุมเป็นบ่อมันไม่ใช่ ทางด่วนไม่ใช่เรื่องการแบ่งชนชั้นวรรณะเลย ตนคิดว่าพลเอกประยุทธ์กำลังคิดว่า ถ้าคุณเป็นคนจนไม่มีเงินจ่ายก็ต้องทน ถ้าคุณเป็นคนรวยก็จ่ายเงินที่จะได้ของดีๆ ซึ่งรัฐคิดแบบนี้ไม่ได้ การจ่ายเงินเป็นการได้บริการอย่างที่ตอบโจทย์ตัวเองมากกว่า แต่ไม่ใช่เรื่องคุณภาพ ซึ่งคุณภาพต้องเท่าเทียมกัน อีกทั้งราคาก็ต้องคำนึงถึงความเป็นธรรมด้วย ไม่ใช่จะให้คนรวยอย่างเดียว คนทั่วไปชนชั้นกลางที่อยากจะประหยัดเวลาในการเดินทาง ราคาก็ต้องจับต้องได้เช่นกัน แต่ยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องที่จะแบ่งแยกคนรวยคนจนแน่นอน เราก็จะเห็นมุมมองที่ตลกและไม่เข้าใจเรื่องความเสมอภาคของนายก เพราะนายกอาจจะเคยชินกับระบบทหาร เนื่องจากระบบทหารเป็นระบบที่ไม่เคยมีความเท่าเทียมกัน ทหารชั้นสัญญาบัตรกับทหารชั้นประทวนยังแยกห้องน้ำกันเลย อีกทั้งการปฏิบัติการก็ต่างกัน มีระบบคล้ายวรรณะแฝงที่เกิดขึ้นในกองทัพ นายกอาจจะเคยชินกับระบบนี้ และคนรายล้อมตัวก็เป็นทหารทั้งหมด สว 250 คนมากกว่าครึ่งเป็นทหารตำรวจ นายวิโรจน์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด Subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ